พี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดถ่านพี่น้อง ดอกงามๆ เนี่ยพี่น้อง เห็ดถ่านนี่พี่น้อง นะพี่น้อง ดอกหนึ่งเห็ดเขาจี ออกอยู่ถนนเลยเด้พี่น้องพุ้น พี่น้อง เห็ดน้ำหมาก กำลังงามๆ มึงแน่พุ้นน่ะ จ้า ดอกหนึ่ง เห็ดน้ำหมาก แต่ว่าเฒ่าแล้ว อีกจ้าดอกหนึ่ง แต่ก็ถิ่มไว้ป่าซะ ให้เพิ่นเป็นเสียอยู่ป่าซะ บ่ค่อยงามเท่าใด มึงพี่น้องพุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ยายสิแพนให้เบิ่ง เห็ดน้ำหมาก ตุมุติมิ ออกอยู่กันใกล้กัน เบิ่งกูดู พี่น้อง มึงเนี่ย ดอกบักใหญ่เจนเทินเจนเทนพี่น้องพุ้นน่ะ นี่จ้าดอกหนึ่ง นี่จ้าดอกหนึ่ง จ้าดอกหนึ่ง อุ้ย มึงกูดูพี่น้อง น้ำหมากแดงจึ่งครึ่งอยู่ ปัดโธ่ พ่ออีแม่เอ้ย พุ้นน่ะ เนี่ย พุ้นน่ะค่ะดอกหนึ่งอะ แกง เห็ดน้ำหมากป่านี่ออกเป็นพืชพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ติมิเตแมะ ติมิเตแมะ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดผึ้งกรอบ อู้ย เห็ดหน้าแลพี่น้อง พุ้นน่ะ กล้องข่อยจับบ่ น้อง อู้ พี่น้อง นางขวัญฤดีบ่เห็น กล้องบ่โฟกัสเลยแม่ขวัญ อุ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่งกูดู เห็ดหน้าขาว เห็ดหน้าขาว เห็ดก้นครกบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้โถ พี่น้องเอ้ย เนี่ย โพดโพบักโม่บักแตง อย่าฟ้าวลายตาเด้อพี่น้อง ข่อยมาบัดใดข่อยก็ตื่นเต้นบัดนั้น พี่น้องมึงกูดู ป๊าดที่ตัวมึงเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งดอกเห็ดแน่พี่น้อง เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ปัดโถ พี่เห็ดค่ะดอกหนึ่ง ป๊าดที่ตัวพี่น้อง พี่น้อง โอ้ ป๊าดตัวพี่น้อง ข่อยออนซอน ข่อยอยากให้หมู่เจ้ามาเก็บนำเด้ พุ้นน่ะ เห็ดหน้าขาว เห็ดอัน แม่พี่น้อง มึงแน่พี่น้อง พุ้นน่ะ เอ้ย